สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโหราศาสตร์จีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับมือกับปีนักษัตรที่โดนปะทะ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อปีชง ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อและยึดถือมายาวนาน ตามความเชื่อทางด้านโหราศาสตร์จีนนั้น ทุกๆ ปีจะมีเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาที่เรียกว่า องค์ไท้ส่วยเอี้ย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนลงมาอย่างโลกมนุษย์ องค์ไท้ส่วยเอี้ยนี้มีความสำคัญมาก เพราะพระองค์ทำหน้าที่ดลบันดาลให้เกิดความสุขและความทุกข์แก่มนุษย์โดยตรง องค์ไท้ส่วยเอี้ยมีจำนวนทั้งหมด 60 องค์ ซึ่งนับตามหลักจับกะจื๊อ และจะทำหน้าที่ดูแลโชคชะตาและเคราะห์ของแต่ละบุคคลในแต่ละปี สำหรับใครที่เกิดในปีนักษัตรที่ถือเป็นปีชงในปีพ.ศ. 2569 นั้น มีข้อแนะนำและข้อห้ามที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันผลกระทบต่อดวงชะตา สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ที่อยู่ในปีชงต้องระลึกไว้คือ ให้ละเว้นการไปส่งศพ ท่านควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพิธีฝังศพ หรือการอยู่ในพิธีที่นำหีบศพลงหลุมโดยเด็ดขาด ชาวจีนเชื่อกันว่า หากใครที่ละเมิดไปร่วมงานศพ หรือร่วมในพิธีส่งศพกลับมา ดวงชะตาของผู้นั้นอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ผลกระทบนี้อาจส่งผลให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วยได้ ไม่เพียงเท่านั้น กิจการการค้าที่กำลังทำอยู่ ก็อาจประสบปัญหาต่างๆ ได้เช่นกัน นอกจากนี้สำหรับการเดินทางไปงานศพนั้น ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่หากว่ามีความจำเป็นจริงๆ ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเดินทางไปได้ โหราจารย์จีนก็ได้แนะนำให้พกเอากิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย และเมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้ว ก่อนที่จะก้าวเข้าบ้าน ให้ใช้น้ำสะอาดใส่กิ่งใบทับทิม และนำขึ้นมาปัดให้ทั่วตัว นี่คือพิธีป้องกันตนเองที่สำคัญตามความเชื่อโบราณ นอกเหนือจากการหลีกเลี่ยงและมาตรการป้องกันเฉพาะหน้าแล้ว การเคารพกราบไหว้บูชาองค์เทพไท้ส่วยเอี้ยในทุกๆ ปี ถือเป็นสิ่งที่สำคัญและดีงามอย่างยิ่ง ชาวจีนส่วนใหญ่เชื่อว่า องค์เทพไท้ส่วยเอี้ยนั้น มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก การกราบไหว้บูชาเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาในแต่ละปีนั้น นับว่ามีความสำคัญและยังช่วยส่งเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดในปีชง เมื่อได้กราบไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ยแล้ว จะช่วยให้ตนเองแคล้วคลาดปลอดภัย และเคราะห์กรรมที่เคยมีก็จะเบาบางลง การกราบไหว้นี้ถือเป็นการฝากดวงชะตาไว้กับเทพเจ้าผู้คุ้มครอง อย่างไรก็ตาม แม้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในปีชง ก็สามารถกราบไหว้เทพองค์ไท้ส่วยเอี้ยของปีนั้นๆ ได้เช่นกัน ประโยชน์ของการกราบไหว้สำหรับคนที่ไม่ใช่ปีชงคือ จะช่วยเสริมให้ดวงที่ดีอยู่แล้วกลับยิ่งดีขึ้นไปอีก รวมถึงยังช่วยเสริมให้มีโชคลาภและมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆ อีกด้วย ดังนั้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ในปีชงของปีพ.ศ. 2569 หรือไม่ก็ตาม การระลึกถึงและให้ความเคารพต่อองค์ไท้ส่วยเอี้ย ซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา จึงเป็นแนวทางสำคัญในการเสริมสร้างสิริมงคลและความปลอดภัยให้กับชีวิตของเราครับ